ดีใจมากนี่ซื้อโทรศัพท์ใหม่มาแล้วนะคะ เป็นโทรศัพท์ที่เลนส์ไม่แตกแล้วก็ ลองไลฟ์ดูค่ะกว่าจะ login ได้นานมาก low-tech กล้องนี้มันชัดกว่าจริงๆเนาะ คอมเมนต์มันไม่ขึ้นอะค่ะ เฟอร์รัม HP จัสมินบอกฮัลโหลพี่คริส บูมบอกน่ารักครับ กันนิกาน่ารักที่สุด เปล่งทิพย์พี่คริส <laughs> อ่ะให้ดูตอนนี้ระบายสีอยู่ ระบายสีอยู่ตอนนี้กำลังอินค่ะกับการระบายสีเพราะว่าไปโดนหลอกมาว่าเป็น Art Therapy เขาบอกว่าถ้าเครียดให้ระบายสีก็เลยซื้อสมุดระบายสีผู้ใหญ่มาดูสิ เนี่ย เดี๋ยวให้ดูหลายๆหน้าเพิ่งวาดไปได้หน้าเดียวเองค่ะ <laughs> ชอบคริสชอบอันนี้สุด ขาวดำ เพราะว่าเติมกลีบดอกไม้เองด้วย <laughs> ก็มีอีกเยอะมากเลยค่ะ ระบายให้ตายไปเลยถ้าเครียด <laughs> ฮัลโหล คิดถึงพี่คริสอะ หงโยก ดิ่งเดฟ ปณิตา อดไป meeting อยู่ต่างจังหวัด มานะคะวันที่7นะคะ จัด meeting จริงๆเคยมีแล้วแหละแต่ว่าอันนี้ เป็นอันที่แบบตั้งใจทำมากค่ะ คุณแอมบอกมีความ art เครปวิริศสวัสดีค่ะพี่คริส ปาปิชยา มีอย่าเครียดนะอ๋อไม่ได้เครียดเปล่าเราโดนหลอกที่มิลานเขามีซุ้มขายหนังสือระบายสีค่ะ คุณอ่านไม่ออกอะนวลปะบอกว่าคริสเรื่องอะไรคะ ไนสกี้สกายคิดถึงโอ้มันเร็วอ่านบ่ทันอะ แมวเปอร์สิง ชอบเวลาไม่เขียนตา อาชีรายงานค่ะคุณอาและตัวยิ้ม ดีใจอะได้กล้องใหม่ ไม่มี ไม่เลนส์ไม่แตกแล้ว ไมเออร์บอกว่าอยากไป meeting มากต้องไปให้ได้ เดี๋ยวคริสถามน้องๆที่ดูแล น้องๆแอดมินที่ดูแลแล้วกันนะคะว่า100 คนจะถึงไหมเนาะ คุณอะตอมบอกพี่คริสเป็น mentor ต่อเปล่าครับ ไม่แน่ใจอะต้องดูเวลาก่อน น้องนิว นูนะสถอนเรียกชื่อว่านิวหน่อยสิคะ นิวนิวนิว พรุ่งนี้เหรอคะ พรุ่งนี้คริสถ่ายละครค่ะ ตื่น6 โมงเช้าไปถึงกอง7 โมง เฟิร์นบอกชัดมาก จริงชัดมาก ผมสีอะไรคะ ต้องไปถามคุณก้องอะค่ะ คุณก้องเป็นคนผสมสีให้คริสก็ปล่อยให้เพื่อนทำเลย เกิน100บวกน้อยไป อู้ยจริงหรือเปล่า ถ้าสมัครมาเกินเดี๋ยวคริสลองดูค่ะว่าที่ร้านอาหารเขารับได้กี่คนเผื่อจะรับเพิ่ม อ๋อมีเสียงหาย อ๋อโทษทีค่ะ เมื่อกี้เอาโทรศัพท์วางติดไว้กับโต๊ะ เน็ตสมายทำไมน่ารัก พี่คริสทานข้าวยังทานแล้วค่ะวันนี้ทานราดหน้าหมี่กรอบน่าจะประมาณ500แคล อยากให้ไลฟ์กับกวางพรุ่งนี้ อ๋อพรุ่งนี้ไม่เจอกวางค่ะ กวางเล่นเป็นนวล กวางก็จะอยู่แต่ที่บ้าน พรุ่งนี้ location ไปถ่ายที่ม.กรุงเทพ อุ้ยมันมีตัวไลค์กับตัวหัวใจแบบลอยมาเต็มเลยอะ มันลอยมาลอยมาแปลว่ามีคนกดอยู่ใช่เปล่า อุ้ยลอยมาอีกแล้วน่ารักมากเลยอะ โทรศัพท์นี้มันแคปหน้าจอยังไงอะทำไม่เป็น พี่คริสเซอร์อะผมนะ นัวมอริสันอย่าลืม burn นะคะ คืออะไรอะ burn อ๋อ burn 500แคลใช่ไหมคะ เมื่อวานไปเต้นมาตอนนี้คอจะหักละ คิดถึงพี่มาก คุณนิวนาริสลา พี่คริสน่ารัก พลอยแสงวิจิตร อุ๊ยอ่านคอมเมนต์ไม่ทันนะ ขออนุญาตโดดไปข้างล่าง มิวพี่หมวยน่ารัก ไมายชัยดา เบล นันทิสาร อาทิตยา กล้องมันชัดแล้วมันดีอย่างนี้นี่เองใช่ไหม ของคริสไม่ค้างเลย อย่ามาบอกว่าเน็ตเราไม่ดีเราใช้ Wi-Fi บ้าน เน็ตเราดีแน่ๆ กุลการบอกไลฟ์ยัน5 ทุ่มเนาะนี่กี่โมงแล้วว่าอย่านานขนาดนั้นเลยเดี๋ยวเขาเบื่อเกรงใจ ถ่ายไปตอนกี่ตอนละคะเมียหลวงคุณชาอะไรอ่านไม่ทันนะชื่อ ถ่ายไปนิดเดียวเองค่ะแต่มันมาก หนูไม่เข้าใจธีม จีนมากโอเคมากคือธีมจีนมากโอเคมากเนี่ยมันมาจาก แฮชแท็กที่มีคนเขียนมาค่ะว่า จีนมากไม่โอเคเพราะคริสเคยพูดอะไรสักอย่างว่าคริสยิ้มแล้วแบบตามันหยีมากเลยอะไรเงี้ยคริสบอกโหจีนมากไม่โอเค แล้วเขาก็เลยทำแฮชแท็กขึ้นมาคราวนี้ คริสก็เลยบอกว่าธีม meeting แฟนคลับอ่ะ เป็นจีนมากโอเคมากก็ได้เพราะว่า ด้วยหน้าแล้วด้วยตาแล้วคงเป็นชาติอื่นไม่ได้จริงๆนะคะ <laughs> มันก็คงต้องเป็น จีนนั่นแหละ นูนนี่บอกไม่เบื่อแบงกี้ไทยแลนด์พี่คริสครับ The Face ซีซั่นหน้ามาเปล่า หยกบอก5 ทุ่มเลยไม่มาน้องคิดถึง มานะชยาบอก น่ารักจังอ่านคอมเมนต์ด้วย ณัฐพลพี่พี่พี่อุ๊ยอ่านไม่ทันนะพี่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 คริสบอกรักผมหน่อย <laughs> โอริโอ จุ่ม อะไรเนี่ยพรุ่งนี้ไลฟ์ด้วยนะโอเคค่ะ มีกล้องละเราไม่กลัว ต้นรัก Material Girl ฮ่าฮ่าฮ่าจีนจริงๆก็ใช่อะจี วีรการน่ารักจีนมากรักมากฮ่าฮ่าฮ่าก็มันจีนทำไงได้เนาะเนี่ยมีตัวหัวใจตัวอย่างเงี้ยลอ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 ยมาเต็มเลยอะ ตลอดเวลาเลยน่ารักมากเลยอะ ฮึ อยากแคปว่าทำไม่เป็นเดี๋ยวไปหาวิธีแคปก่อนโทรไปถามเพื่อนก่อน หนูไม่ได้ไป meeting ทำไมอะ มาจีวันที่7นะแต่ก่อนอื่นวันที่28ค่ะมีบวงสรวง บวงสรวง การประเทศบอกศึก พี่คริสยังอยู่ GTH ไหมอยากเล่นหนังจะแย่อยู่แล้วค่ะเขาเรียกก็ไปค่ะ คุณฟารัม HP ไม่ใช่ค่ะพี่พลอยเรียกพี่คริสว่าเจ๊แต่พี่คริสบอกจีนมากไม่โอเค เอาเหรอ งะ คุณอานนท์บอกดูไกลถึงเกาหลีเลย อยู่ในโรงแรมแล้วสินะมี Wi-Fi สิคุณอานนท์ใช่ไหม คุณ QXCO Natty พี่คริสร้องเพลงให้ฟังหน่อยหูทำลายจัง <laughs> ไม่เอาเดี๋ยวเขาเลิกไลฟ์กันหมดอย่าร้องเพลงเลย ฉันคุณ AOO สุพรรษาบอกว่าจะนอนแล้วเหรอคะยังค่ะเดี๋ยวกำลังจะเปิด Game of Thrones ดูอยากดูมาก มีเต้นพริ้วมากชอบชอบชอบดูวนไปวนมาไม่กล้าลงเยอะเขิน แต่ของครูเค้กลงนะครูเค้กลงทั้งอันเลยตลกดีเต้นแค่นั้น เต้นแค่นั้นเหงื่อแตกเปียกไปทั้งตัวเลยค่ะ ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายอะ วันที่7ไม่ว่างทั้งวันเลยเสียใจมากอยากให้ไปอ่ะโกโก้ชอบครับดูไลฟ์ตลอดเลย ก็เจนไงจะใครล่ะจะไป meeting จะไป meeting นี่กี่โมงแล้วอ่ะ ทำไมทุกคนบอกว่ามันดึกแล้ว พรุ่งนี้ตื่น6 โมงเช้า อ่ะ ตรงเนี้ย รูปเนี้ย เราวาดตอนเราอยู่บนเครื่องบิน การบินไทย สีก็เลยเป็นแบบนี้ ส่วนอันนี้วาดที่บ้านเพราะว่าตัวเองชอบขาวดำค่ะ ก็เลยระบายเป็นสีอย่างนี้ เสร็จแล้ว พอมันเป็นสีหน้าแบบเนี้ยสีประตูบานอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่า เป็นการทดลองสีเพราะมันเป็นหน้าแรกเนาะ ก็เลย อันนี้ก็เป็นสีแบบมัวๆนิดนึงค่ะอันนี้ก็เลยคิดว่าจะมาแบบทางสีแดงๆช่วยคิดหน่อยเอาก้านสีอะไรดี อ่ะให้ดูสี เอาก้านสีอะไรดี น่าจะ น้ำตาลก็จะเหมือนอันนี้ไง สีอะไรดีอะ สีแบบแปลกๆแบบไม่ต้องมีจริงก็ได้นะ ก้านแบบแต่ว่าดอกไม้สีแดง คุณกนกวรรณบอกว่ากลัวไม่ได้เป็น1 ใน 100จังเลยเป็นสิคะ สีน้ำตาลเหรอคะสีน้ำตาลเหมือนอันนี้ สีเหลืองเหรอคะ โอเคสีเหลือง สีเหลืองสีพอดีสีส้มของสีแมจิกเนี่ยค่ะมันส้มแป๊ดมากเลยอะ มันจะสวยไหม <laughs> สวยไหม หรือสีเหลืองสีเหลืองก็ดูแบบ เหลืองก็ได้ค่ะ แล้วพื้นอะพื้นสีอะไรอะถ้าก้านสีเหลืองแล้วพื้นสีอะไรอะ สีดำเหรอคะโอ้สีดำน่าสนจริงๆจริงๆเอาสีดำดีกว่าสีดำสีดำ สีเยอะมากเลยอ่ะ เขียวชมพูเหลือง ม่วงเหรอคะ ดำดำดำคุณจะเอาดำนะ เอาก้านสีดำ เริ่ม เขาบอกว่าคลายเครียดจริงๆ คนที่บ้านบอกว่าดีมากเลย เพราะว่า เงียบ เงียบไม่มีการบ่น ไม่มีการพูด นั่งระบายสีอย่างเดียว แต่มันคลายเครียดจริงๆนะ เอ้า หยิบสีผิดเป็นสีน้ำเงินน่ะ หยิบสีผิดเป็นสีน้ำเงินน่ะ แต่ก็คล้ายดำมากแล้วค่ะ แต่มันน้ำเงินเข้มมากเลยมันไม่ใช่ฟ้า กล้องใหม่มันดีใช่ไหม เชอตาต้า เรียกชื่อหนูหน่อย น้ำเงินโอเคไหมคะ น้ำเงินโอเคเนาะ โอเค แต่มันน้ำเงินเข้มมากเหมือนดำเลยคุณยังหยิบผิดเลยเพราะไฟที่บ้านมันเหลืองอะ อ่ะให้ดูก่อนนิดเดียว ตรงพื้นนะตรงอย่างเงี้ย ตรงอย่างเงี้ย ต้องสีอะไร เหมือนพื้นอันนี้สีเขียวอย่างเงี้ยค่ะ พื้นอันนี้คือจะเอาสีไม้มาระบายเป็นสีเทา พื้นอันนี้สีอะไรดีอะตอนนี้ไม่มีสีไม้ เพราะฉะนั้นต้องใช้สีเนี้ยแหละ สีเมจิกเนี่ยแหละ สีอะไรดีอะ ม่วงไหม ม่วงไหม ฟ้าเหรอคะ ก้านมันน้ำเงินดอกไม้สีแดงข้างหลังสีฟ้าเหรอคะ พื้นเหลือง เอาสีอะไรอะ น้ำเงินโอเค น้ำเงินชมพูเหลืองพื้นเหลือง โอ้ยเหลืองเยอะนะคะ งั้นเอาเหลืองก็ได้ <laughs> ตามคำเรียกร้อง น้ำเงินแดงเหลืองนะ เดี๋ยวระบายเสร็จจะมาให้ดูใหม่ค่ะ วันนี้มาโชว์กล้องใหม่เฉยๆ ตามคำเรียกร้อง ที่ทุกคนบอกว่าหน้าจอแตกให้เปลี่ยนด่วน เปลี่ยนแล้วค่ะ เอามีเทาด้วยเทาก็น่าสนใจ เดี๋ยววางไลฟ์ก่อนแล้วเดี๋ยวจะให้โหวตนะ เดี๋ยวคริสจะโพสต์เลย ข้อ1เหลือง ข้อ2เทา ข้อ3ม่วง สำหรับสีพื้นเอาสีอะไรเดี๋ยวไปโหวตกันนะ บาย